สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอยันม่าขนาด สามสิบเก้า แรงอีกหนึ่งรายการครับผม เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม มียันม่าเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับผม ขนาด สามสิบเก้า แรงม้าครับผม จดทะเบียนปี หกสิบ ปี หกสิบ สภาพพร้อมใส่โตรถสีสันเดิมๆครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องบ่เคกบ่ไอครับ ยางหน้าหลังก็ใส่กันได้อีกดนเติบครับผม ดนๆเลย หลังคามีแตกอยู่นิดนึงครับผม คันนี้ก็มีอุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ผานหลังเป็นผานไม้เป็นผานหาครับ ชั่วโมงก็อยู่ สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับผม ชั่วโมงการเฮ็ดงาน ปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม ปี หกสิบ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ก็ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่ร้านก็มีหลายรุ่นหลายรายการอยู่เด้อครับผม รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ยันม่าคูโบต้า ยันม่าห้าสิบเอ็ด ยันม่าสี่สิบเก้า อีเซกิ ยันม่าเจ็ดสิบสอง เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู สี่เก้าครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือ จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ